สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ฮอดแล้วนะครับทีมงานเฮามาฮอด หม่องฮอดบอนฮอดบ้านหว้าแล้วนะครับสถานที่ทำการแสดงกันนะครับ พื้นที่แคบๆที่พี่น้อง เห็นไหม มองก็ติดหนทางซะ ฟ้าก็ครึมๆ ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ แต่เฮาติดลม รถติดลมมันบ่ มันมื่นขี้ตมบ่ โอ้รถมื่นขี้ตมครับพี่น้องครับ โอ้ยมองขึ้นมันบ่นี่ อันนี้เป็นรถ ตู้ครับพี่น้องครับ จะได้จะขึ้นได้แล้วบัดนี้ ฝนก็ตกดีอุบาทพี่น้อง คนนั้นยังมืดคือๆอยู่ ติดกับป่าอ้อยครับพี่น้องผมป่าอ้อยงามๆ
นี่ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เข้ารูปไม่ได้
เขาบ่ได้ โอ้ย เดินปูนมีแต่เฉพาะหม่องตั้งเวทีครับพี่น้องครับ กับคนลงเท่านั้น หม่องนั่งเล่นเตอบางส่วนเท่านั้น หาหม่อง สิกางเต็นท์บ่ได้เลยนะครับ ฝนยังมีแววว่าสิตกลงมาอีกนี่เนาะ
ยังมีวี่แววอยู่ครับไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า แต่มาตอนกลางวันนี้ตก แบบไม่หยุดเลย
ตกแห้งเล่นบ่
ตกไม่ค่อยแรงตอนมาถึงเนี่ยตกปล่อยๆไม่แรงเท่าไหร่
แสดงว่ามันแห้งมาแล้วมันแห้งแล้ว
ครับจากสอบขอให้อย่าตกขอให้แสดงได้แล้วกันครับ
โอ้ บอกแล้วว่าหน้านี้มันอันตรายอันตรายย้อนฝน
สถานการณ์ยังอยู่ในขีดอันตรายอยู่ฟ้าฝน
ฟ้าฝนชลท่า พื้นที่มองอยู่มองเศร้า ผู้ใดมาก่อนได้เปรียบครับพี่น้องครับเจ็บๆ ที่นั่ง ในห้องอย่างดี ห้องนี้ดีดี ห้องดีกว่าคักเลย มันเป็นดินเหนียวๆเนาะ
เอานี่ออกนี่
เครื่องติดฝนเมื่อคืนนี่ว่า
แมน
โอ้ได้ใส่เด็ดได้เป่าขึ้นนะครับ ฝนตกค่ำเมื่อคืนนี้ ฝนจะไม่ดีให้ดีขาดจ้ะ
นี่ล่ะ ได้เลยล่ะ
พาเราไป
โมเมนต์
เข้ามาจนได้พี่น้อง โอ้เสียดายว่าเอาเก้าหันแล้วพี่น้อง รถติดลมที่กับหันเอากับหันเลยขึ้นบ่ได้เลย โอ้ เอากับหันเลยนะครับ ตั้งอยู่กับหันเลย แคบบ่แคบพี่น้องเมืองเอาครับ นี่คือหมู่เวทีตั้งละ ข้างหลังมัน ข้างหลังติดถนนครับพี่น้องครับที่แคบแห้ง แคบแห้งแคบไหล ถนนก็ปิดบ่ได้ นี่รถแล่น นี่ก็เป็นพื้นที่ หลังจากเส้นขาวเข้าไปนี่ก็เป็นพื้นที่ของหมอลำ แล้วก็เวทีตั้ง หาหมองอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย <laughs> จืนคักนะแม่นะ
อ้าว จืดมาก
คักจืนแน่ โอ้ย นี่คือ พญากางเต็นท์อยู่นี่ครับพี่น้องครับ พ่อพญากางเต็นท์อยู่นี่ พูดอ่ะ เห็นกล้องบ่ได้ เห็นกล้องบ่ได้เฮ็ดข้อสิแงกรถเลย ท่านี่ท่าหยังนี่ท่าตายแล้วบ่ท่าน นี่คือท่านี่ท่าประจำนะท่าประจำเป็นท่าฮิตของเขาละอันเถาะ อย่างนั้น นี่นะครับ นี่มองอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กลางที่กลางหา ไม่กวดไม่กวดหรอกสมองเปียกเพราะอยู่นี่คือกัน ก็สิออกมาทางนี้ละคิดลงแล้ว ก็สิได้ออกมาทางพี่แหละ นี่ครับก็สิอยู่ติดกับพระเอกวิทย์นี่แหละ เต้น นี่ซื้อจากบ้านในวิทย์ ต่อเอาซื้อต่อเขาจัง พอสั่งเมื่อวานนี่1,450 บาท
เต้นแบบไหน
แบบนี้แหละ
อันนี้เต้น ยาวอยู่ดิ2 คูณ 3
แล้วก็สิสั่ง2 คูณ 3เพื่อน สั่งในเน็ตไหม สั่ง2 คูณ 3เพื่อน โอ้ ย่อกลางขึ้นเลยแม่นบ่ เข้าท่าตัวนี้ อ้าว ยับอีกนะฮะ พอสิออกทางนี้ยับอยู่นะ ยับเลื่อนทางพุ่นนี่ทางพุ่นเลื่อนไปทางเขาบ่เอาบ่ยอม ฮะ ปิดทางพุ่นเลย เออนั่นละเออโอเคโอเค นี่แหละ โอ้นี่เป็นประมาณนี้เวลากลางบ้าน มันเป็นทรงนี้เห็นบ่ จังว่าสิ สั่งเขามาก็สิประมาณนี้ เฮ็ดจั่งใดได้บ่มีหม้องนั่งเด้ มันแคบแฮง แคบหายก็แคบ อีพ่อเฮ็ดหยังกินน้อนี่ ตำบักหุ่งติพ่อ
ที่แม่นบ่
โอ้ยตำบักหุ่งอีหลีพี่น้อง
ตำบักหุ่งเลย
ตำจ้ำบ่ ตำจ้ำ เสือกินปลาแดกพี่น้องโอ้สุดยอดเลย
ตากล้อง
เอาเลยพ่อเชิญแซ่บเลย เชิญแซ่บเชิญแซ่บ นี่พ่อแหลมเดี๋ยวต้องกินหยังแน่นี่ ถ้ายังกินแน่พ่อ
นี่แหละ
ปลาแดกก็เหม็นค่ะ
เอ้า
ซื้อสิ้น
<laughs> ปลาแดกเนาะ
ซื้อ ปิ้งสิ้น
ปิ้งสิ้น
สองปิ้น
ใส่เด้นี่น่ะ
สิ้นสองตอน
ไก่ตัวนี้แม่
พูนสิ้นเรา
โอ้ สิกินอันนั้นมันเถอะ อันนี้กินหลายเปิดบ่พ่อ
เขาบ่กินจักเทื่อ
ปวดขาบ่
เขาบ่กินจักเทื่อ
กินก็ปวดขาคือกัน
ยับเข้ามามันสิโงย
มันจะโง่ยนะพ่อ
เขาบอกโค้งไว้ใส่เนาะ
ไว้หันก่อนกินข้าวยับมามันสิโงยเออ
ที่แกนบักหุ่งเขาไม่ไหว
โอ้บักหุ่งเป็นจังซี่แท้ แนวนี้แนวน้อยรักแก่นบักหุ่ง มันเป็นจังซี่เด้
ต้องปูดิ
เนาะ
เขาเรื่องพี่ทองแมว
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ้อ ปิดคลิปในผ้าขาวของพ่อแหลม สุดยอดเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับกดแชร์กดให้ เป็นกำลังใจให้พ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับ
ครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับครับผมสวัสดีครับ